การทำอนิมิตเจโตสมาธินะคะ สามารถที่จะทำได้ในทุกๆกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดิน สามารถทำได้หมดเลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นก็ให้พวกเราทุกคนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายร่างกาย ให้รู้สึกสบายๆ หายใจเข้า หายใจออก ให้ความรู้สึกเบา สบาย ให้ปรับทั้งกาย ให้กายเรารู้สึกผ่อนคลายทุกส่วน ตั้งแต่ปลายผม จรดปลายเท้า ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วใจของเรา ก็รู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายสบายๆ ความรู้สึกสบาย เป็นหัวใจของสมาธิ ซึ่งเราสามารถทำได้ในทุกกิจกรรม หายใจเข้าออกลึกๆ ปรับทั้งกายทั้งใจ ให้รู้สึกผ่อนคลายสบายสบาย แล้วก็นึกว่าเรา อยู่ณ ที่ที่สว่างที่สุด อยู่ณต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของเรา ซึ่งใจเป็นธาตุสำเร็จ เพียงแค่นึกก็ถึง นึกว่าเรา อยู่ณต้นกำเนิดเลย ซึ่งมีความสว่างไสว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับต้นกำเนิด ให้รู้สึกว่าภายในของเรา สว่างไสว ให้เราเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์กาย บริสุทธิ์วาจา บริสุทธิ์ใจ ให้ทุกอนุเซลล์ของเราสว่างไสว กายเบา ใจเบา ที่ตรงนี้ เป็นที่ที่มีอานุภาพมากที่สุด ที่ตรงนี้ เป็นต้นกำเนิดของพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ ที่ตรงนี้เป็นต้นกำเนิดแห่งความสว่างไสว เป็นต้นกำเนิดแห่งความรัก ความปรารถนาดี ให้ทุกอนุเซลล์ของเรา สว่างสะอาด หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายสบายๆ ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาทั้งวัน ก็ให้ผ่อน ให้ปล่อย ให้วาง เวลานี้ ปัจจุบันขณะนี้ เรากำลังให้ของขวัญกับตัวเราเอง เรากำลังเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความบริสุทธิ์ เราอนุญาต ให้เราบริสุทธิ์ ทั้งทางกาย ทั้งวาจา ทั้งใจ ปลดปล่อยพันธนาการ ทุกทุกอย่าง นึกว่าเราเป็นแสงสว่าง หรือจะนึกว่าเราเป็นดั่งพระอาทิตย์ นึกทุกอนุเซลล์ของเราสว่างไสว กายเบา ใจเบา นึกแผ่ขยาย ความสว่างไสว ขยายออกไป แสงสว่างแห่งรัก ขยายออกไปเริ่มจากภายในของตัวเรา เรารักทุกทุกอนุเซลล์ของเรา ไม่มีส่วนใดที่เราจะไม่รัก ไม่มีส่วนใดที่เราจะไม่ให้อภัย เราให้อภัยตัวเราเอง เรารักตัวเราเองในทุกทุกเซลล์ ทุกแง่ทุกมุม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเรา เรารักและเราก็ให้อภัย สิ่งใดที่ผิดพลาดไปในอดีต ผ่านไปแล้ว เราก็ให้อภัย แม้ว่าจะทำอะไรไว้อย่างไรก็ตาม สำคัญที่สุดคือเราต้องให้อภัยตัวเองให้ได้ โอบกอดตัวเองให้ได้ การเกิดตายหลายภพหลายชาติ ไม่ว่าสิ่งใด การกระทำใด ที่ทำให้เกิดผลในปัจจุบันนี้ ทำให้เราต้องพบเจอสิ่งต่างๆมากมาย เราก็ให้อภัยตัวของเราเอง ให้อภัยอย่างจริงใจ รักตัวเองให้ได้ ปลดปล่อย พันธนาการ ทางจิตวิญญาณของเรา เรารักตัวของเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรา หายใจเข้าออกลึกๆ มอบความรักให้กับตัวเราเอง ให้เต็มเปี่ยม รักตัวเอง จนไม่กล้าที่จะ ทำ คิด พูด ที่เป็นการทำร้ายตัวเราเองอีกต่อไป ให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์กายวาจาใจ ให้เราเป็นผู้ที่สว่างไสว นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับต้นกำเนิดความสว่าง บางศาสนา ก็จะเรียกว่าดินแดนของพระเจ้า บางศาสนา ก็จะเรียกอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราเคารพสูงสุด หรือทางศาสนาพุทธก็จะเรียกว่านิพพาน หรือการมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ อารมณ์พระนิพพานก็คือบารมี 30 ทัศ ก็คือความรักความปรารถนาดีนั่นเอง รัก แบบบิดารักบุตร หรือรักไร้เงื่อนไขนั่นเอง รักตัวเราเองแบบไร้เงื่อนไข ให้อภัยในทุกทุกสิ่ง ที่เราได้กระทำไว้ แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายสบายๆ เมื่อเราอภัยให้ตัวเราเองได้แล้ว เราก็ให้อภัยทุกทุกคนเลย ไม่มีใคร ที่ไม่เคยผูกพัน การเกิดตายหลายภพหลายชาติ เราทุกคนมีชีวิตนิรันดร์ ตั้งแต่เริ่มต้น เราเปลี่ยนเพียงแค่กายหยาบเท่านั้น การเกิดทุกภพทุกชาติ การเกี่ยวพัน การสร้างพันธสัญญาใหม่ เพราะว่าเราได้ก้าวล่วงซึ่งกันและกัน แต่มาวันนี้ เราจะให้อภัยทุกทุกคนเลย สิ่งใดที่ค้างคาใจ ไม่ว่ากับใคร เราขอสละพันธสัญญานั้น ยิ่งเราไปผูกพัน ยิ่งเราโกรธแค้น เราก็ยิ่งขัง จิตวิญญาณของเรา ยิ่งผูกยิ่งพัน ยิ่งเกาะเกี่ยว ก็ยิ่งต้องชดใช้ นับแต่วินาทีนี้เราจะปลดปล่อย พันธนาการที่ผูกมัดกันและกัน ก็ให้อภัย ให้อภัยแบบง่ายๆ ให้ไม่มีพันธนาการ ให้ตัวเราเบา ให้กายเราเบา อภัยเสร็จแล้ว ทุกผู้ทุกคนทุกภพทุกภูมิ ไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าเราเคยทำอะไรกัน แล้วก็ ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วเราก็มอบความรักความปรารถนาดี ความสว่างไสว ขยายจิตขยายใจของเราออกไป ส่งมอบความรักความสว่างไสวขยายออกไป เริ่มต้นจากตัวเรา ขยายออกไป โตใหญ่ สว่างไสว ใหญ่กว่าบ้านหลังนี้ ขยายใหญ่ออกไป ใหญ่กว่าหมู่บ้าน ประเทศ ใหญ่กว่าโลกทั้งใบ ใหญ่กว่าจักรวาล แสนโกจักรวาล อนันตจักรวาล ขยายความรักความสว่างไสวออกไป จนจักรวาลเล็กๆอยู่ภายในตัวเรา จนเรากลมกลืนและก็เป็นอันเดียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทุกชีวิต ทุกสรรพสิ่งเลย เรามีแต่ความรัก มีแต่ความปรารถนาดี โอบอุ้มโอบซ้อน ทุกสรรพชีวิตทุกๆคน เป็นหนึ่งเดียวกับจิตพระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิด อยู่ในแดนของพระเจ้า เราจะอยู่ที่นั่นได้ ก็ต้องมีคลื่นความถี่เดียวกัน ก็คือความรักความปรารถนาดี ความสว่างไสว ให้ทุกอนุเซลล์ของเราสว่างไสว กายเบาใจเบา แผ่ขยายไปไม่มีประมาณ เมื่อเราอยู่ เมื่อเราถึง เมื่อเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นความสว่างไสว เป็นความรัก เราสามารถเป็นได้ทุกกิจกรรมเลย ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน เป็นจิตพระเจ้า เป็นจิตผู้สร้าง ซึ่งมีความรักให้ตัวเราเอง ไม่ทำร้ายตัวเราเองด้วยความคิด คำพูดและก็การกระทำ มีแต่ความรักความปรารถนาดี ให้กับผู้อื่นด้วย และก็ทุกสรรพสิ่งเลย ไม่มีใครอีกแล้วที่เราไม่รัก ไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่เราไม่รัก ไปที่ไหนก็สว่างไสว อยู่กับที่ ก็มีแต่ความรักความปรารถนาดี เดินทางไปที่ไหน ก็สว่างไสวที่นั่น แผ่ขยายไป ให้กายเบาใจเบา ในทุกทุกกิจกรรม ถ้ารู้สึกอึดอัดคับแคบ ก็ให้เราผ่อนคลายสบายๆ หายใจเข้าออกลึกๆในระหว่างวัน การทำสมาธิทำได้ทุกกิจกรรม เพียงตระหนักรู้ว่าเราคือใคร เราคือความรัก เราคือความสว่างไสว ความปรารถนาดี แบบธรรมชาติ แล้วเราก็จะเข้าถึงธรรมชาติของตัวเรา ธรรมชาติ แบบสบายๆ